มหานครค่ะเตรียมเสียงเตรเสียงเราเรีกรรศนิดนึงว่าเราเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วขอเสียงแฟนๆชาวกรุงเทพมหานครเรามพัไดค่ะการกณิษฐ์แห่สันต,ติอัครรัตนนิติพลเพลนพิสุทธิ์จินตโสภณ นวทันธทวัดวงเดชากุลลีลาวดีวัชโรบลพัทร์ธรรมนตรีพจจน์ปรดิธานนัทของชู อนุญาตให้ถ่ายภาพสักครึ่งวันนะฮะแฟนคลับเยอะมากนะครับตามด้วยสุธนพน์กิจธนาพิทักษ์เอกภาพหงสกุลอนุสรปั้นทองพงศกรรัตนเรืองวัฒนาคนภูมิวิพัฒนภูมิประเทศ วิชาตมีนชยนันจิรายุห่วงทรัพย์ไพรโรธอิสระเสรีพงศ์ทีทีทีรรัตสำเร็จวานิชสกาวใจพูดสวัสดิ์ท่ากนกอ,อะเต่านาคมชนะ ัญยสันวีรกุลสุนทรกิติพลรวยฟูพันกมลพัฒปุงบางกระดีวันอยู่บำรุงจิรวัตรอรัญญกานนกิชนนัยยัปัญญาสุภาพรคงวุฒิปัญญาเกรียงไกรจงเจริญทิติวัฒอธิสอนพันกุล ขอเสียงให้กำลังใจกอโทโมแฟนคลับเยอะมากนะครับขอเสียงขอเสียงแฟนคลับเยาวรุ่นดังๆครับโอ้ยอยากไปนั่งไม่ได้นะครับ แฟนคลับเยอะมากนะครับวันนี้โอ้โหชื่นชมให้กำลังใจนะ